มาตามประเด็นเรื่องของคนเมากันบ้างนะคะเมาแล้วก็ขาดสติสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาคือชายคนนี้พอเมาก็ไปจอดรถเก๋งขวางถนนคือจอดรถนอนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะก็มีทั้งกู้ภัยแล้วก็พลเมืองดีนะคะมาปลุกให้ตื่นเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ตื่นขึ้นมาแต่จังหวะที่ตื่นเนี่ยโมโหแล้วก็ปิดประตูใส่คนที่เขามาเรียกให้ตื่นจนเขาได้รับบาดเจ็บเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้การแล้วก็เลยต้องมีการเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะไปดูกันว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ผมบังคับนี่ตอนเนี้ยลุงกำลังโดนจับแล้วเนี่ย เออจับผมว่าไงก็ได้ จับได้ไม่มีปัญหาหรอกจับอยู่แล้วแหละ
แต่ไงเดี๋ยวมาลงอ่ะ
เนี่ยก็เป็นสภาพของชายคนดังกล่าวนะคะเมาแล้วก็จอดรถเก๋งหลับอยู่บนเลนซ้ายสุดของถนนทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเก้าหนึ่งใกล้กับสามแยกไทยน็อกตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาที่จังหวัดระยองแล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยเรียกให้ลงมาลงมาจากรถเลยหลังจากที่พบว่าในรถเนี่ยมีมีดสปาร์ตาอยู่ในรถด้วยนะคะคือนอกจากนี้เนี่ยยังพบว่ามีท่อเหล็กวางอยู่ในตำแหน่งที่คนขับเนี่ยหยิบจับได้จากการสอบปากคำเบื้องต้นชายคนดังกล่าวพูดจาวกไปวนมาคือคุยอะไรด้วยไม่รู้เรื่องเลยบอกว่าจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วก็พยายามจะโทรศัพท์หาคนสนิทให้เข้ามาช่วยเหลือในขณะที่ตอนนั้นพลเมืองดีค่ะที่เป็นคนไปเจอชายคนดังกล่าวบอกว่าเห็นรถเนี่ยจอดขวางอยู่ช่องทางซ้ายของถนนอยู่นานเลยก็เลยเข้าไปตรวจสอบหน่อยแล้วก็พบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยนอนหลับอยู่ก็เลยปลุกให้ตื่นแต่ทีเนี้ยนะคะ พอตื่นขึ้นมาชายคนดังกล่าวโมโหอ่ะต่อว่าใหญ่เลยแล้วก็ปิดประตูใส่จนเขาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลังก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ให้กู้ภัยเข้ามาตรวจสอบค่ะ
แกว่ายังไงที่เราไปเจรจาตอนแรกอ่ะ
แกก็ไม่ยอมเปิดประตู แกก็ปิดประตูใส่หลังผมเนี่ยผมก็เจ็บหลังอยู่นั่นแหละครับ
เออ เออ
ก็บอกให้จอดพักก่อนแกคุยไม่รู้เรื่องอะแกเมา
เดี๋ยวแล้วก็จอดนอนกลางถนนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราเรียกอยู่นานไหม
เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
ไม่ยอมออกมาเลย
ไม่ยอมก็เลยโทรหาตำรวจ
จากการสอบถามในเบื้องต้นนะคะก็ทราบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยจะเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะตำรวจจึงได้เชิญตัวไปที่สภ.นิคมพัฒนาเพื่อรอให้ส่างเมาก่อนแล้วก็จะดำเนินการสอบสวนนะหาชื่อที่แท้จริงแล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งข้อหาเมาแล้วขับและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยค่ะ
ค่ะแหมเมาแบบนี้นะคะแล้วสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนกันไปด้วยนะคะไม่ใช่ตัวของตัวเองอย่างเดียวนะคะที่จะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ชวนคุณผู้ชมวิ่งกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมแค่ออกวิ่งอวัยวะก็วิ่งด้วยวิ่งลดโรควิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่จากสสสนะคะ
อืม อ่า เออชวนเขามาวิ่งดีกว่า
มาออกกำลังกายกันค่ะ
จะได้ไม่เมา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ